ความเย่อหยิ่งจองหอง ความเย่อหยิ่งจองหองนี่มันก็อยู่ในคนนี่แหละนะ ไม่อยู่ที่อื่นนะ หยิ่งก็หยิ่งยโสโอหัง จองหองก็ ไม่ค่อยจะ ยอมรับ เมตตาของใคร ใครคิดจะช่วยเหลือ อะไรต่างๆเนี่ย ไม่ต้องก็ได้ทำเอง บางทีก็ มันเสี่ยงนะชีวิตเสี่ยง กลายเป็นคนไม่คบใคร หรือคบใครไม่ได้ หรือไม่มีใครอยากคบเข้าไปด้วยเพราะมันเย่อหยิ่งจองหอง พอเจอปัญหาที่แก้ไปไม่ได้ ด้วยตัวคนเดียว อาจจะต้องพึ่งคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นต้อง แบ่งปันน้ำใจไว้เผื่อคนอื่นบ้าง เผื่อให้คนอื่นได้ช่วยบ้าง คนอื่นเขามีน้ำใจสังเกตดูว่าคน ในโลกนี้ส่วนมากแล้วเขามีน้ำใจกัน มีน้ำใจดีก็ สามารถที่จะ ทำอะไรได้ ด้วยความรู้รักสามัคคีกัน คนที่เขามีจิตอาสาก็ช่วยได้เยอะนะ ช่วยพัฒนาบ้านเมืองก็ได้ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่น เทวดาชุดแรกก็ท่าน รู้รักสามัคคีกัน ไม่จองหอง ทำถนนหนทางให้คนได้เดิน ไม่คิดอิจฉาริษยาด้วย พอเขาได้เดินแล้วก็โอ้ยมีความสุขขอบ ขอบใจที่มาใช้ทาง ก็ไปได้นะ แล้วก็ ขอ ไม่ต้องขอแต่เขาเมื่อเขามา ช่วยเป็นจิตอาสาด้วยก็อย่าปฏิเสธง่ายๆปฏิเสธความปรารถนาดีของคนอื่นนี่ มันก็อันตรายนะ แล้วตัวเองก็ อยู่คนเดียวนอนไม่หลับนะคนเย่อหยิ่งจองหองนี่ ไม่มีใครเขาแบ่งปันน้ำใจให้หรอก ยากเพราะเขาไม่ไม่มั่นใจว่า คนคนนี้จะ ช่วยเหลือเอื้อเอื้อเอื้อเฟื้อเกื้อกูลได้ ช่วยเหลือแล้วเขาจะพอใจ เพราะฉะนั้นก็ตัวใครตัวมันการอยู่ตัวใครตัวมันมันก็ไม่ดีนะ กลายเป็นจิตใจคับแคบ แคบมากๆนะไม่ไม่ยอมอ รับความช่วยเหลือของคนอื่นเย่อหยิ่งจองหองอย่างนี้ไม่ดีเลยปลดเปลื้องเสีย นิสัยอย่างนี้ อยู่กันด้วยความรู้รักสามัคคี